เสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ในขณะนี้นะคะ มาจาก USB Condenser Microphone มูลค่า สองพัน บาท ตัวที่อยู่ตรงหน้านุชเนี่ยแหละค่ะ Seven Rims S R A U ศูนย์หนึ่ง เขามี bundle ด้วยกันทั้งหมด สอง แบบค่ะ แบบ เค หนึ่ง แล้วก็แบบ เค สอง เขาจะแตกต่างกันที่ขาไมค์แล้วก็ pop filter ค่ะ โดยที่ เค หนึ่ง นะคะจะเป็นขาไมค์แบบหนีบโต๊ะ แล้วก็ตัว pop filter จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัว เค สอง ค่ะสำหรับ เค สอง นะคะ ขาไมค์ที่ bundle มาเนี่ยจะเป็นขาไมค์แบบตั้งโต๊ะค่ะ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ แบบที่นุชกำลังใช้อยู่นี่แหละค่ะ S R A U ศูนย์หนึ่ง นะคะ แพ็กเกจที่ bundle มาเนี่ยเขาเล็กกระทัดรัดมากๆเลยค่ะ เมื่อเปิดกล่องมานะคะ ก็จะมีไมโครโฟน ตัวไมโครโฟนเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กนะคะ น้ำหนักเบา ตัว body ของเขาเนี่ย อันเนี้ยน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ แล้วสิ่งที่ bundle มาอีกนะคะ ก็คือ shock mount ค่ะ ซึ่งตัว shock mount เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะคะ เขามากับอะแดปเตอร์สำหรับแปลงขาไมค์ค่ะ แล้วก็ pop filter แบบ double layer และขาไมค์แบบตั้งโต๊ะค่ะ ที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ โดยที่ขาไมค์ค่ะ เป็นเหล็กมีน้ำหนักพอสมควรเลยล่ะค่ะสำหรับสาย ยู เอส บี เนี่ย อันนี้นุชขอชมนะคะ เขามีอะแดปเตอร์ค่ะสำหรับแปลงหัว ยู เอส บี ซี เป็นหัว ยู เอส บี เอ ได้ ซึ่งอันเนี้ยถูกใจคนใช้เมนบอร์ดอายุมากกว่า สาม ปีอย่างนุชมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี เล็กๆค่ะ ให้เรารู้ว่าไมค์เนี่ยเปิดหรือปิดอยู่ ถ้าไมค์ mute อยู่เนี่ยจะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็สามารถเสียบสายหูฟังค่ะแบบแจ็ค สามจุดห้า มิลค่ะ เอาไว้มอนิเตอร์เสียงของเราแบบเรียลไทม์ได้ค่ะ และจุดเด่นอีกอันนึงนะ เขาบอกมาว่า S R A U ศูนย์หนึ่ง จาก Seven Rim ตัวเนี้ยสามารถใช้งานกับมือถือได้ด้วย เดี๋ยวเรามาทดสอบกับ iPhone สิบสาม mini ของนุชกันดีกว่าค่ะ อันนี้ใช้กับสายใหม่เลยนะคะ อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะ ตั้งแต่ซื้อมือถือมาปีนึงเนี่ย เพราะว่า นุชไม่มีอะแดปเตอร์ ยู เอส บี ซี ค่ะ และตอนนี้นะคะ นุชก็เสียบ Seven Rims นะคะ S R A U ศูนย์หนึ่ง เข้ากับเครื่อง iPhone ของนุช อันนี้นุชมีความรู้สึกว่า ไม่น่าจะใช้งานกับ iPhone ได้นะคะ เพราะว่าไฟไม่ขึ้นน่ะ จากการทดสอบนะคะ การเชื่อมต่อ Seven Rims นะคะ S R A U ศูนย์หนึ่ง นะคะ กับ iPhone สิบสาม mini ของนุชด้วยสาย ยู เอส บี เนี่ย พบว่าพอร์ต ยู เอส บี ของนุชนะคะ กำลังไฟไม่พอที่จะขับให้ไมค์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการใช้กับ iPhone นะคะ อย่างเครื่องที่นุชมีอยู่เนี่ย แนะนำค่ะ ให้ใช้อะแดปเตอร์ที่สามารถจ่ายไฟเพิ่มได้นะคะ แต่สำหรับ Android นุชไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ต้องใช้ตัวจ่ายไฟเพิ่มหรือเปล่า หรือสามารถเชื่อมต่อด้วยสาย ยู เอส บี แล้วใช้งานได้เลย นี่คือเสียงของไมโครโฟนนะคะ โดยที่ไม่มี pop filter แล้วก็ไม่มีโฟม windscreen ค่ะ อันนี้จะลองเทียบเสียงให้ดูถึงความแตกต่างนะคะ ว่าเวลาที่มีกับไม่มีโฟม windscreen เนี่ย เสียงมันจะแตกต่างกันยังไง และนี่คือเสียงเมื่อใส่โฟม windscreen ค่ะ ตอนนี้นุชใช้ Seven Rims S R A U ศูนย์หนึ่ง นะคะ กับขาไมค์แบบหนีบโต๊ะที่นุชมีอยู่นะคะ เรามา test กันดีกว่าว่าเสียงสแปมคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ามาในไมค์แล้วจะเป็นยังไงบ้าง และ shock mount ที่เขา bundle มาเนี่ยสามารถกันแรงสั่นสะเทือนจากโต๊ะได้มากน้อยแค่ไหน และเดี๋ยวจะเคาะโต๊ะนะคะ เคาะขาไมค์ เคาะที่ตัวไมค์ ขณะนี้นะคะ นุชอยู่ห่างจากไมค์เป็นระยะประมาณ หก นิ้วค่ะ และนี้นะคะ นุชอยู่ห่างจากไมค์นะคะ ประมาณ หนึ่ง ฟุตค่ะ ตอนนี้นะคะ นุชอยู่ห่างจากไมค์ประมาณ สอง ฟุตค่ะ และตอนนี้นุชอยู่ห่างจากไมค์ประมาณ สี่ ฟุตค่ะ และสักหน่อยค่ะ เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้นะคะ มาจาก ไมค์ Dynamic ค่ะ Samson คิว ทู ยู ราคา สองพันสี่ร้อย ค่ะ อันนี้ลองเปรียบเทียบให้ฟังดูนะคะว่าระหว่าง ไมค์ Dynamic นะคะ ราคา สองพัน กว่าบาท เชื่อมต่อแบบ USB แล้วก็ ไมค์คอนเดนเซอร์ USB ราคา สองพัน บาท เช่นเดียวกันค่ะว่าใน budget นะคะ ในงบประมาณที่เท่ากัน เสียงของไมค์ตัวไหนจะถูกใจนะคะ จะตรงกับความต้องการของคุณมากกว่าค่ะ ซึ่งตรงนี้นุ้มองว่าเป็นข้อดีสำหรับผู้บริโภคอย่างเรามากเลยค่ะ ที่ตอนนี้ค่ะมีหลายแบรนด์นะคะ แข่งขันกันผลิตไมโครโฟนในราคา budget ออกมาให้เราได้เลือกใช้งานกันมากขึ้น ยังไงก็ลองพิจารณาดูค่ะว่าไมค์ตัวไหนนะคะ จะถูกใจคุณจะตรงกับความต้องการของคุณมากกว่ากัน สำหรับคนที่สนใจนะคะ อันเนี้ยนุชอยากให้ลองหาตัวอย่างเสียงฟังเพิ่มค่ะ หารีวิวฟังเพิ่มว่าที่เสียงที่แตกต่างกัน สภาพแวดล้อมนะคะ environment ที่แตกต่างกันเนี่ย เสียงออกมาจากไมโครโฟนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และหรือนะคะ ถ้ารีวิวเวอร์คนนั้นนะคะ มีการเปรียบเทียบกับไมค์ตัวอื่นให้เราได้ฟัง ก็ลองฟังเปรียบเทียบเพิ่มเติมค่ะว่าไมค์ตัวนี้รุ่นนี้ ใช่แบบที่เราต้องการหรือเปล่า เหมาะกับการใช้งานของเราหรือเปล่าค่ะ สำหรับวันนี้ Skip Cutscene ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทาง Seven Rims ค่ะ ที่ส่ง S R A U ศูนย์หนึ่ง ตัว เค สอง ตัวนี้นะคะ มาให้นุชได้รีวิวให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ